เรื่องแรกศาลาขาวข้างทาง พี่จินเล่าว่าวันนั้นฝนพรำๆทั้งวันเป็นเย็นวันอาทิตย์ พี่จินกับพี่บ่าวก็ออกจากชะอวดตอนเกือบเกือบทุ่มจะลงไปสงขลาเพื่อทำงานในวันจันทร์ ฝนไม่ได้ตกหนักนะ แต่ตกเรื่อยๆ พี่แกก็ขับแบบเรื่อยๆตามกันไป ไม่รีบร้อน เพราะถนนลื่นและรถใหญ่เยอะ พอเลยสี่แยกนาโนดไปสักพัก ก็เข้าสู่ทางค่อนข้างเปลี่ยว แล้วฝนเทหนักลงมา หนักชนิดที่ว่าทั้งลมทั้งความแรงของเม็ดฝน ทำพี่จินเกิดอาการตัวรถโบกส่ายตามแรงปะทะ จนต้องลดความเร็วลง พี่จินจำไม่ได้ว่า ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร แต่พอเลยโค้งไปจะเป็นทางตรง แต่ไม่มีบ้านคนเลย และเพราะพายุฝนที่ลงหนักจนรถเซ พี่จินเลยชะลอรถให้พี่บ่าวขับมาจอดเทียบ พี่จินแกเห็นศาลาข้างทางสีขาวลางๆ ในความมืดเปลี่ยว แกเลยชวนพี่บ่าวเข้าไปหลบพายุฝนให้เบาลงก่อนดีกว่า ก็เลยพากันขับเข้าไปจอด พี่จินว่าศาลาหลังนั้นดูสวยงาม ผิดแปลกศาลาข้างทางทั่วไป ที่มักจะเป็นหลังคาสังกะสีเหลืองๆ อันนี้ดูลักษณะเป็นศาลาหน้าจั่วทรงไทย สีขาวนวล ใครไปสงขลาจากพัทลุงขาลง คงเคยเห็น แกก็พากันจอดรถ แล้วไปนั่งหลบฝนกัน ก็นั่งสูบบุหรี่แก้หนาวกันอยู่มืดๆนั่นแหละ รถบนถนนก็วิ่งผ่านไปมา ก็นั่งกันอยู่สองคน ก็นั่งคุยกันเบาๆนะ ฝนก็เทกระหน่ำหนักไม่หยุดเลยตอนนั้น ทั้งฝนทั้งลมก็นั่งหนาวกันไป พอผ่านไปสักสิบห้านาทีได้ มัวแต่นั่งคุยกันเพลิน อยู่ๆพี่บ่าวแกก็สะกิดบอกพี่จินเบาๆว่า จินจิน นั้นใครมานั่งตอนไหนวะ พี่จินแกหันหลังอยู่ ก็เลยหันไปมอง แกว่าก็เห็นใครไม่รู้ มานั่งเงาดำตะคุ่ม อยู่อีกมุมหนึ่งของศาลา ศาลามันก็กว้างพอตัว แกว่าแกก็ชะงักนะ เพราะตกใจ จำได้ว่าตอนเข้ามาจอด ไม่เห็นว่ามีใครนั่งอยู่ แล้วอยู่ๆโผล่มาจากไหน โดยที่พวกแกไม่รู้ตัว หรือว่าเดินมาก็ไม่น่าใช่ ทางมันมืดแล้วเปลี่ยวมาก ไม่มีบ้านคนเลยแถวนั้น พี่จินแกเลยตะโกนทักไป มาแต่ไหนเล่า มานั่งด้วยกันตะ สูบยาสูบแก้หนาวด้วยกันไหม ก็ไม่มีเสียงตอบมาแกสองคนก็นั่งมองไม่วางตาเหมือนกันแกว่าเงาที่นั่งนั้นดูยังไงยังไงก็ร่างคนชายแน่ๆแกกับพี่บ่าวก็นั่งกระซิบกระซาบกันแหละว่าใครวะมาตอนไหนจะเข้าไปใกล้ๆก็กลัวเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครแกมากันสองคนก็จริงแต่ไม่ได้มีอาวุธอะไรติดตัว นอกจากกุญแจล็อกล้อมอไซค์ที่พอจะใช้ฟาดได้บ้าง แกว่าพอลังเลว่าจะเอาไงดีไอเงาคนที่ว่าก็เริ่มส่งเสียงนะแบบได้ยินกันทั้งคู่เลยเป็นเสียงร้องไห้โหยหวนเลยแกว่ามันร้องประมาณนี้ฮือออออฮือฮืออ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 เฮอออแข่งกับสายฝนเสียงผู้ชายชัดๆเลยพี่บ่าวก็ใจกล้าตะโกนถามเลย ร้องไซระหะลาวเติ้ลร้องทำไมคุณมีไหระกระบอกผมสองคนได้นะ ก็ไม่ตอบนะทีนี้มีรถสิบล้อคันหนึ่งวิ่งสาดไฟเข้ามาจอดพี่บ่าวกับพี่จินก็ละสายตาหันไปมองพอเข้ามาจอดคนบนรถลงมาก็มากันสองคนพอพี่บ่าวหันไปมองตรงจุดที่มีคนนั่งร้องไห้เมื่อกี้ก็ไม่มีใครแล้วส่วนคนสิบล้อพอเห็นพี่บ่าวกับพี่จินนั่งสูบบุหรี่ก็เข้ามาคุยมาขอบุหรี่สูบ คือคนใต้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งในหมู่ลูกผู้ชายคือต่อให้ไม่รู้จักกันถ้าแหลงใต้มาคุยมาทักมาขอบุหรี่นี้มิตรภาพเกิดทันทีเลยคุยกันได้หน้าตาเฉยเหมือนรู้จักกันแบบนั้นแหละ พี่จินกับพี่บ่าวเลยได้สองบ่าวรถสิบล้อเป็นเพื่อนคุยพอคุยคุยกันพี่จินแกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้มีคนนั่งตรงนี้คนหนึ่งแกชี้ไปตรงมุมเสานั้นแหละแต่พอพวกสิบล้อเข้ามาหายไปไหนไม่รู้ไวจริงๆเมื่อกี้ยังนั่งร้องไห้อยู่เลย พอพวกสิบล้อได้รู้ก็แบบฮาไปไปไปกันเถอะโดนแล้วนั่นเติ้ลสองคนก็ว่าจะมานั่งพักสักแป๊บหาที่อื่นนั่งดีกว่า พี่จินก็งงสิถามไปว่าโดนอะไรพวกสิบล้อก็ว่าศาลานี้เคยมีสิบล้อเข้ามาจอดนอนพักพอตอนเช้ามีคนมาเจอคนขับโดนยิงตายมีแต่พวกสิบล้อลือกันว่าเจอผีสิบล้อที่ตายอยู่ศาลานี้เขาไม่เชื่อเพราะไม่เคยเจอเลยจะเข้ามานั่งพักพอมารู้จักพี่จินว่าเพิ่งเห็นคนมานั่งร้องไห้พวกสิบล้อนั้นก็เลยพากันขึ้นรถขับออกไปเลยคงเพราะกลัว พี่จินกับพี่บ่าวพอเห็นสิบล้อสองคนรีบออกรถก็กลัวไปด้วยว่าใช่แน่ๆเลยรีบใส่เสื้อกันฝนแล้วรีบพากันบิดรถออกมาเลยทั้งๆที่ฝันยังตกหนักนั่นแหละแกไม่กล้ารอแล้วเลยพากันไปนั่งศาลาถัดไปแทนทุกวันนี้หากใครเดินทางขับรถไปสงขลาจากพัทลุงสังเกตซ้ายมือดีมือดีเมื่อผ่านสี่แยกนาโนดไปแล้วจะเจอศาลาสีขาวที่ว่าอยู่ค่ะเชิญไปนั่งพักกันได้ตามสะดวกเลย แต่กลางคืนจะเปลี่ยวและมืดมากๆ น่ากลัวที่สุด
เรื่องที่สองบางกล่ำ บางกล่ำเป็นอำเภอหนึ่งของสงขลาตัวอำเภออยู่ด้านในห่างจากถนนเอเชียค่อนข้างเยอะด้านที่ถนนหลวงตัดผ่านนั้นอุดมไปด้วยความเปลี่ยวและวังเวงมากๆยามค่ำคืนเพราะตัดผ่านไปบนเนินเขาที่อุดมด้วยต้นยางและต้นไม้ ถ้ามาดยนต์ก็คงจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ลองขับมอเตอร์ไซค์ผ่านช่วงบางกล่ำตอนมืดมืดดึกดึกดูสักทีอาจจะซึ้งใจ พี่จินเล่าว่าวันนั้นที่ลงไปสงขลาแกลงไปกันดึกมากแล้วเพราะติดธุระออกจากชะอวดก็สามทุ่มกว่าไปกันทุ่มกว่าไปกันสองคันสองคนเหมือนปกติหลายคนคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่แกไม่นั่งไปด้วยกันให้รู้แล้วรู้รอดพี่จินแกเคยบอกเอาไว้ว่าที่ต้องไปสองคันสองคนเพราะเดินทางกลางคืนเรื่องยางรั่วมันปะได้แต่เพื่อเกิดฉุกเฉินรถใครเสียก็จะใช้อีกคันลากไปคือแกก็รอบคอบนะ พี่จินว่าไปถึงสี่แยกคูหาที่อำเภอรัตภูมิก็ป่าเข้าไปห้าทุ่มได้อากาศเย็นสบายดีแกก็จอดกินก๋วยเตี๋ยวที่สี่แยกคูหาก่อนเอาแรงเพราะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก่อนถึงหาดใหญ่ที่มีความเจริญหลังจากนั้นลงไป มันจะมืดและเปลี่ยวมาก แล้วทางหลวงช่วงบางกล่ำนั้นขึ้นชื่อมากเรื่องโจรขับมอเตอร์ไซค์ประกบแล้วถีบรถเอาปืนจี้ชิงทรัพย์เป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง เคยมีรุ่นพี่ชาวพัทลุงคนหนึ่งที่ดิฉันรู้จักเป็นผู้หญิงทะเลาะกับแฟนแฟนไล่ออกจากห้องเลยน้อยใจขับรถมอเตอร์ไซค์ จากหาดใหญ่จะกลับบ้านพ่อแม่ที่พัทลุงตอนดึกแล้วไม่รู้พี่แกนึกยังไงคงเพราะน้อยใจมากและไม่อยากให้แฟนตามเจอง่ายๆก็ไปคนเดียวทั้งที่ดึกแล้วพอไปถึงทางเปลี่ยวช่วงบางกล่ำพี่แกก็โดนโจรสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ประกบเอาปืนจี้ให้จอดพอจอดพวกโจรไม่เอาเงินนะพอเห็นเป็นหญิงแต่พาเข้าไปในป่ายางแล้วรุมข่มขืนแล้วปล่อยไป นี่คือความน่ากลัวของเส้นทางเส้นนี้ พี่จินกับพี่บ่าวเองแกก็พอรู้ข่าวคราวเรื่องพวกโจรที่ชอบออกมาดักปล้นแกก็เตรียมพร้อมเหมือนกันคือเอากุญแจล็อกล้อรถอันใหญ่ๆมาห้อยแฮนด์รถไว้แกว่าถ้าเจอการประกบอย่างน้อยๆแกจะเหวี่ยงกุญแจใส่หน้าโจรให้เสียหลักแล้วแกจะรีบบิดหนีนี่คือวิธีที่แกพอจะทำได้โดยไม่ต้องพกอาวุธให้เป็นการผิดกฎหมาย แกว่าตอนนั้นถนนค่อนข้างโล่งมีรถใหญ่วิ่งประปรายและแต่ละคันก็ใช้ความเร็วสูงแกก็ขับไปตามปกติจนมาถึงช่วงหนึ่งเป็นทางตรงและมืดสุดๆทางต้นไม้ข้างทางและต้นไม้ในเกาะกลางถนนก็ต้นสูงใหญ่มากๆมองเผินๆเหมือนกำลังขับรถเข้าไปในอุโมงค์ต้นไม้อากาศเย็นมากรถก็ไม่มีวิ่งตามหลังก็มีแต่เสียงรถของสองคนกระหึ่ม พอขี่ขี่พี่จินว่าพี่บ่าวที่ขับนำหน้าอยู่ก็จอดรถพี่จินเลยจอดตามก็ถามกัน จอดไซล่ะ ใครนอนอยู่บนไหล่ทางนั้น พี่บ่าวแกก็ชี้กลับไปตรงแถวแถวเกาะกลางถนนให้พี่จินมองที่ขับเลยมาแล้วสักห้าสิบเมตรพี่จินแกมองไปตามที่พี่บ่าวชี้ ก็เห็นจริงๆเหมือนเป็นกองอะไรสักอย่างยับยู่ยี่ตรงโคนต้นไม้แล้วมีเหมือนร่างคนนอนกองอยู่บนถนนตรงไหล่ทาง พี่จินแกก็ว่า รถใครชนต้นไม้ไม่วะไปแลทีรถใครชนต้นไม้หรือเปล่าไปดูหน่อย แกสองคนก็ตั้งใจจะพากันย้อนกลับดูเพื่อมีคนประสบอุบัติเหตุจะได้ช่วยพอดีมีรถสิบล้อวิ่งมาไฟสว่างวาบมาแตกไล่ด้วยความเร็วพี่จินกับพี่บ่าวจะคอยให้รถผ่านไปว่าจะอาศัยไฟรถสิบล้อมองตรงเงาที่เป็นร่างคนที่เห็นเห็นนั่นด้วย แกว่าพอสิบล้อวิ่งสาดไฟมาถึงตรงจุดที่เห็นเป็นเงาร่างคนกับเหมือนซากรถยนต์ติดต้นไม้ปุ๊บ แกว่าเงานั้นก็หายไปเฉยๆเลยพอแสงไฟกระทบ พอรถวิ่งเลยไปแล้วแกพากันหันไปมองอีกเงาที่เป็นร่างคนนอนก็ไม่มีเงาที่เหมือนซากรถอัดก๊อปปี้ต้นไม้ก็ไม่อยู่ หายไปแบบงงๆเลยแกก็พากันต้องใจร้องเฮ้ย จะว่าแกสองคนตาฝาดก็ไม่น่าจะตาฝาดพร้อมๆกันแบบนี้แกก็ว่าเอากูแล้ว พี่จินพี่บ่าวขึ้นรถได้ก็รีบบิดหนีจากตรงนั้นเลย แกว่าแกเอาไปเล่าให้คนที่โรงงานฟังเรื่องนี้ก็มีคนหนึ่งเป็นคนบางกล่ำพอรู้ก็มาบอกพี่จินว่าไม่รู้เหรอทางตรงนั้น รถชนบ่อยจะตายมันมืดมันเปลี่ยวแล้วทางตรงคนขับชอบใส่เต็มที่คนที่เคยเจอแล้วรอดมาเล่าก็ว่าเหยียบมาเต็มที่ดีๆเหมือนมีคนวิ่งตัดหน้าจนตกใจผวาดีไม่เสียหลักแกว่ารายล่าสุดที่ตายไม่รู้ขับยังไงกระบะชนอัดต้นไม้จนโครงรถบิดงอแทบจะพันกับต้นไม้ได้รอบไส้ทะลักออกจากพุงทั้งยวงแล้วร่างคนตายก็กระเด็นออกมานอนกองอยู่อีกฝั่งถนนเลยพี่จินว่าไม่รู้ที่แกเจอมานอนหลอกนั้นจะใช่รายนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเราทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ